せの。Sí. เจบวสวดพระเทศาตถาคตคาถาปฏิตังนานวาคะเมื่อยานปฏิตังเขอนาคตังบุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้วไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังไม่มาถึงยนื้ทีตามปฏินันตังอัปปันตังจะนาคตังสิ่งใดล่วงไปแล้วสิ่งนั้นก็เป็นอาลาบไปแล้วและสิ่งที่ยังไม่มาถึงก็เป็นอันอยังไม่ถึงปัจจุบันนันจโยธรรมมังตถาตถาวิปัสติอสังฮีรังอสังกุป,ปังตังวิทามานุพรุหเยก็บุคคลใดเห็นแจ้งธรรมปัจจุบันไม่งอนแง่นไม่ค่อนแครในธรรมนัน บุคคลนั้นพึงจเจริญธรรมนันเนื้อนนให้ปรุดปร่งเถิดอาเชวะกิจจะมาตับปังโกชัญญามรณงสุเว เพิงทำความเพียรเสรียในวันนี้แหละใครเราจะรู้ความตายในวันพุง่งนาฮิโนสังคารันเตนะมหาเสเนนะมาจุนาเพราะว่าความผัดเพียรกับมาจุราชผู้มีเสียใาใหญ่นั้นย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลายเอวังวิหาริมาตาปิงอโหรตะมาตันทังตังต้งเวพระเทกกะรัตโตติสันโตอาจิคเตโมนีติพระมุนีผู้สงบย่อมเรียกบ,บุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้มีความเพียรไม่เกะขานทั้งกลางวันและกลางคืนนั้นแล้วว่าผู้มีราติหนึ่งเจริญด้วยประการชนิเแล 8. ทสวดพินหาปัจจเวคณะบ้านะ ชราทำมาิีชรางอนาตีตาเรามีความแก่เป็นธรรมดาจะล่วงผลความแก่ไปไม่ได้พยาธิรรมาผิพยาธิงอนาตีตาเรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะลังผลความเจ็บไข้ไปไม่ได้มรณะทรมาิีมรณะังอนาตีตาเรามีความตายเป็นธรรมดาจะล่วงผลความตายไปไม่ได้สเพเหิเมปิเยหิมนาเปหินานาภววินาภวูเราจะเราเว้นเป็นต่างๆคือว่าเราจะต้องพัดพากจากของรักของเจริญใจทั้งหลายทั้งปวงกัมมัฏสะกัมหิกัมมัทายาทากัมมัโยนิกัมมะพันทุกัมมะ ปติสารนาเรามีกรรมเป็นของของตนมีกรรมเป็นผู้ให้ผลมีกรรมเป็นแดนเกิดมีกรรมเป็นผู้ติดตามมีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัยยังกรรมมังกริษามีกัลายาณังวาปาปังวาตัสทายาทาภวิสสามีเราทำกรรมอันใดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาปเราจะเป็นทายาทคือว่าเราจะต้องได้รับผลของกรรมนนั้นสืบไปเอวังแอมเหหิอภินหังปัจเจเวคิตพังเราทั้งหลายควรพิจรารณาอย่างนี้ทุกวันทุกวันเถิด สิบเก้าบวชสวสดเทวตาวอุโยชนาคาถา ทุกัปตาินิทุกขาพยาปตาชนิพยาโสกตาชนิโสกาหวนตุสเพเพปิปนิโนเอตาวัตตาจะอามเหหิสัมปตังบุญญาสัมปทางสเพเทวานุโมทันตุสัมภสามปฏิสิทธิยาทานังทันตุสัทธยาสี่ลังนาขันตุสัพพทาภาวนาพิรตาหวนตุขชนตุเทวตัคตาสเพพุทธาพรปตาปเจกานนจะยงพลังอารหันตานันจะเปชีนาระขังพันธามิสัพสง ยีส่สบทสวดเทวตาปฏิทานัคถาหันธรรมยางปฏิทานัคขาโยพนามเสยยาเทวตาสันติวิหาระวาสินีถูเปคเรโพธิคเรตหิงตหิงต,ตาธรรมทานีนาะพวันตุปุชิตาโสทิงกรวนเตทะวิหาระมันทะเล เทลาจะมาชานวกาจะพิกโวสารามิกาธนปฏิอุปาสกาข้ามาจากเทสานิข้ามาจะอิสราสัปปานภูตาสุขีตาพวันตุเตชาลาภูชาเยปิจะาอันทะสัมภาวาสังเสทชาตาอัดับปปปติกา นินยานิกังธามาวรางปฏิจเตสเพปิทุขสะกรนตุสังขยังถาตุจิรังสตังธรม,มูธรมัธ,มาธาราชบุาลาสังโคโหตุสมโควะอัตไหยาจหาิตายาจะอามเหรกะกตุสัทธม,มูสเพปิธรรมาจาริโนวุตติสังปปุเนยามะธรมิอริยปเวตเตยี่สิบเอ็ดวสวดสัพพะปฏิทานคาถาหันธรรมายางปฏิทานคถาโยะนามเสปุญญสิกตานิกตัสสะ ยานันยานิกตานนเมเตสัญชาภาคิโนโหนตุสัตตานันตาปรมานกาเยปิยาคุณวันตาจากไมหังมาตาปิตาธโยทิฐาเมจาปฏิทาว,ว่าอันเยมชาตาเวริโนสัตตาติทันต,ต,มมาาติโลกัเสมิงเตภุมาจตุโยนิกาปะเจกจกะจตุโวการาสังสารันตาภวะภเวยาตั้งเยปฏิทานาม,มอิอนุโมทันตุเตยสยังเยจิมังนัปชานันติเทวาเตสังนิเวทยุมมะยาธินานะปุญญานังอนุโมทนา เหตุนาสัพเพสตตาสทาหนตุอเวราสุขะชีวิโนเขมาปะทันจะปปปนตุเตสาสาสิสตังสุภาขอสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณจงเป็นผู้มีส่วนแห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้ทาในบัดนี้และแห่งบุญทั้งหลายอื่นที่ข้าพเจ้าได้ทําแล้วคือชนเหล่าใดเป็นที่รัก ผู้มีคุณมีมารดาและปิดาของข้าพเจ้าเป็นต้นที่ข้าพเจ้าได้เห็นหรือแม้ไม่ได้เห็นและสัตว์ทั้งหลายอื่นที่เป็นกลางแรามีเว้นกันตั้งอยู่ในโลกเกิดในภูมิสามเกิดในกำเนิดสี่มีขันห้าแลขันหนึ่งแลขันสี่ท่องเที่ยวอยู่ในภพน้อยแลภพใหญ่สัตว์เหล่าใดทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้าแล้วขอสัตว์เหล่านั้นจงอนุโมทนาทานเองเถิดก็สัตว์เหล่าใดย่อมไม่ทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้ามีขอเทพทั้งหลายจึงแจ้งสัตว์เหล่านั้นเพราะเหตุคืออนุโมทนาบ, mm. บุญทั้งหลาย ที่ข้าพเจ้าให้แล้วขอสัตว์ทั้งปวงจงอย่างมีเวรอยู่เป็นสุขเสมอเถิดแลจงถึงทางอันกเกษมเถิดขอความหวังอันดีของสัตว์เหล่านั้นจงสําเร็จเถิดด้วยอนุภาพแห่งสัจจะอธิษฐานอนุภาพแห่งความเพียรและอนิสงฆ์แห่งการบูชาพระรัตนตรยัยด้วยการสัทยายบทสวดมนต์พระสูตรพระปริลพระกถาเหล่านี้ขอความสุขสวดดัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าขาออวยพรจากทุกภัยทั้งปวง ข้าพเจ้าจะโดนทั้งทางลูกและทางธรรมขอถวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายม์และธรรมะเหล่านี้เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอนวยพรให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคลพระกิ่งไพรีพินาโดยมูลนิธิสมเด็จพระญาณสังวรวัดปวนิเวศวิหารตลอดจนวัตถุมงคลทั้งหลายที่สาสิ่งสร้างขึ้นทั้งที่ทผ่านมาและที่จะจัดสร้างในอนาคตขอจงเพียมด้วยอนุภาพแห่งพระปริตและคำมงคลในพระคถาต่างๆขอจงสำเร็จศักดิ์สิทธุประการเถิด